สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำขาตั้งกล้องนะครับตัวนี้เป็นของ ที เอ็น ดับเบิลยู นะครับนี่นะครับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับตัวนี้ แข็งแรงทนทานนะครับใช้ได้ทุกงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น งานภาคสนามนะครับหรือว่างานรีวิวสินค้านะครับ นี่นะครับ มีที่จับให้นะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้ผมเอามาใช้ งานภาคสนามนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนี่นะครับ ความสูงนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับ นี่เป็นตลับเมตรนะครับที่เตรียมมา วัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ไอตัวฐานสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับถ้ารวมกล้องแล้วสูงหนึ่งร้อยแปดสิบครับ นี่นะครับ ของแท้นะครับของแท้ นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาขาตั้งกล้องนะครับซื้อตัวนี้บอกเลยว่าจบนะครับจบเลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้ออีกเลยนะครับ ราคาก็อยู่ในตะกร้านะครับ กลางๆนะครับสามใบเทานะครับสามใบเทา ผมไม่ใช่สามใบแดงนะครับพูดผิดสามใบแดงนะครับ สำหรับเพื่อนใดท่านใดที่สนใจครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับในตะกร้านะครับขาตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับซื้อตัวเดียวจบเลยนะครับ ก็ใช้ได้กับหลายงานนะครับ นี่นะครับเข้าไปกดได้เลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ